ค่ะก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องนิชาพาบ้านนะคะ ก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ หลากหลายรายการนะคะ เป็นพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ ในราคาที่ถูกใจพี่ๆในหลาย ๆ คนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อหรือแอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ พี่ๆโทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับ EP วันนี้นะคะ ก็เป็น EP ที่ 076 นะคะพี่ๆรายการ EP ที่ 076 นะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระแบ่งปันพี่ๆนะคะ รายการละ 150 บาทนะคะ พี่ๆค่ะ รายการละ 150 บาทนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ 50 บาทต่อ 1 กล่องนะคะ มาชมรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พี่ๆ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะคะ ของหลวงปู่สุขนะคะ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจรายการนี้ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ พี่ๆ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ พี่ๆ ต่อมารายการที่ 2 กันนะคะ รายการที่ 2 เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะ ของหลวงพ่อเส้งนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเส้งนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ พี่ๆ รายการที่ 2 นะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ 3 รายการที่ 3 นะคะ พี่ๆ เป็นพระผงของขวัญนะคะ พี่ๆ ของวัดปากน้ำนะคะ พี่ๆ พระผงของขวัญนะคะ พระมงคลเทพมุนีนะคะ พี่ๆ หรือหลวงปู่สด หรือหลวงปู่สุดนะคะ หลวงปู่สดนะคะ รายการนี้นะคะ ของวัดปากน้ำนะคะ น้องให้ไปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ มีพระแล้วก็มีกล่องแล้วก็มีรูปถ่ายของพระของหลวงปู่นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆแล้วนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 3 นะคะ พี่ๆ พระผงของขวัญนะคะ วัดปากน้ำนะคะ เป็นหลวงปู่สดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่สดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ พร้อมกล่องเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ พร้อมกล่องเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ พี่ๆ ต่อมารายการที่ 4 รายการที่4เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ พี่ๆพระปิดตาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะสนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการนี้สายด่วนสายตรงมาสอบถามกันได้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่4นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ค่าจัดส่งกล่องละ50 บาทนะคะจะเนาะพี่จะสั่งกันกี่องค์ก็ได้นะคะ กล่องละ50 บาทนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการละ150 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆต่อมานะคะเป็นรายการที่5รายการที่5นะคะ พี่ๆค่ะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้ว รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ๆพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะ สนใจรายการนี้ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมาทุกรายการนะคะ พี่ๆพระบ้านพระเหมาทุกรายการนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์ปั้นนะคะ ต่อมานะคะเป็นรายการที่6รายการที่6นะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเฮียงนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่เฮียงนะคะ เป็นของหลวงปู่เฮียงวัดป่าชลบุรีนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาของหลวงปู่เฮียงนะคะ วัดป่าชลบุรีนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นรายการที่7รายการที่7นะคะพี่ๆรายการที่7นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆไม่ควรพลาดกันเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆสนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ พี่ๆ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อมารายการที่8รายการที่8เป็นพระผงนะคะ เป็นพระผงนาค พิมพ์นาคปกนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พิมพ์นาคปกนะคะ ของหลวงปู่เพิ่มนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่เพิ่มนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาสอบถามน้องได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ สนใจรายการไหนติดต่อน้องได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่9 รายการที่9นะคะ เป็นเขี้ยวเสือ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ รายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่9นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่10รายการที่10เป็นชินราชนะคะ เป็นชินราชฤาษีลิงดำนะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำคำข้าวนะคะ รายการนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่10นะคะ พี่ๆขารายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่11นะคะ พี่ๆรายการที่11เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆขารายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่11นะคะ พี่ๆรูปหล่อปั๊มซ้ำหลวงพ่อเดิมเนื้ออาปาก้านะคะ พี่ๆขาเป็นเนื้ออาปาก้านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการที่11นะคะ พี่ๆ ต่อมารายการที่12กันนะคะ รายการที่12นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกนะคะ วัดกำแพงนะคะ พี่ๆขาวัดกำแพงนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อโบราณโบราณแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่12นะคะ พี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่12นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่13เป็นชินราชอินโดจีนนะคะพี่ ชินราชอินโดจีนพิมพ์2หน้านะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะ ชินราชอินโดจีนพิมพ์2หน้านะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษเลยนะคะ พี่ๆในราคาพิเศษเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อมารายการที่14รายการที่14เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำให้พี่ๆอย่างดีเลยนะคะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำให้พี่ๆอย่างดีเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะแล้วก็มีกรอบกันน้ำมาให้พี่ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่14นะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่14นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามน้องกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อมารายการที่15 รายการที่15เป็นพระปิดตาเก่านะคะ อันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆอันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ เอาไปบูชานะคะ น้องก็ยินดีแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่15พระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ มาพร้อมกรอบแบบนี้ให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ พี่ๆมาพร้อมกรอบให้พี่ๆเอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาไม่ทราบที่นะคะ รายการที่15นะคะ ต่อมานะคะ รายการที่16รายการที่16นะคะ เป็นเหรียญหล่อพระเจ้า5พระองค์นะคะ ของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ ข้างหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆข้างหลังมียันแบบนี้นะคะ เหรียญหล่อพระเจ้า5พระองค์นะคะ พี่ๆแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำให้พี่ๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่16นะคะ พี่ๆรายการที่16นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ 0979924572 นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ รายการที่17รายการที่17เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงมาพร้อมกรอบกันน้ำและให้พี่ๆแล้วนะคะ เอาไปขึ้นคอกันได้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงนะคะ รายการนี้นะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17นะคะ พี่ๆรายการที่17นะคะ ต่อมารายการที่18รายการที่18เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ พี่ๆของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ กันน้ำมาให้พี่ๆแล้วนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้พี่ๆแล้วนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่เผือกนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะคะ ของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นรายการที่19รายการที่19นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รุ่นพิเศษนะคะพี่รุ่นพิเศษนะคะสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกรอบนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่19นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่19นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่19นะคะ ต่อมารายการที่20เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ พี่ๆ เหรียญหลวงพ่อพานนะคะ ปี 2538 นะคะพี่ๆปีพศ 2538 นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อพานนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆสนใจติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ต่อมารายการที่ 21 รายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญ8รอบนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญ8รอบนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ ที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 21 นะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่ 21 นะคะ ต่อมารายการที่ 22 รายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ รายการนี้นะคะพศ 2466 นะคะ พี่ๆพศ 2466 นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ พี่ๆรายการที่ 22 นะคะ ต่อมารายการที่ 23 เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ พี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ เหรียญเก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะคะ สนใจนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อมารายการที่ 24 รายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอีก1เหรียญนะคะ พี่ๆที่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ สนใจติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รับเป็นคู่ก็ได้นะคะ รับเป็นคู่ก็ได้นะคะ รายการไหนก็ได้นะคะ จะรับเดี่ยวหรือรับคู่ก็ได้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องกันได้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 24 นะคะ พี่ๆรายการที่ 24 นะคะ ต่อมารายการที่ 25 กันนะคะ พี่ๆรายการที่ 25 เป็นพระมงคลเทพมุนีนะคะ หรือหลวงปู่สดนะคะ หลวงปู่สดวัดปากน้ำนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ ของหลวงปู่สดนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ น้องก็มาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ พี่ๆล็อกเก็ตหลวงปู่สดวัดปากน้ำนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 25 นะคะ พี่ๆต่อมานะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่26นะคะพี่ๆค่ะรายการที่26นะคะเป็นพระพุทธเนื้อว่านนะคะพี่ๆเป็นพระพุทธเนื้อว่านนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมาพร้อมกรอบกันน้ำแบบนี้ให้พี่ๆเลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่26นะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะน้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษเลยนะคะสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่26นะคะพี่ๆค่ะ ต่อมารายการที่27กันบ้าง รายการที่27นะคะเป็นพระทศวรรษ25พระ25ทศวรรษนะคะพี่ๆข้างหลังมียันแบบนี้นะคะพี่ๆข้างหลังมียันแบบนี้นะคะมาพร้อมกรอบเอาไปคล้องใช้งานกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะพระ25ทศวรรษนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่27นะคะรายการที่27นะคะต่อมารายการที่28รายการที่28เป็นปูหนังอยุธยานะพี่ๆปูหนังอยุธยานะคะน้อง ได้มานะคะน้องเห็นมาแบบน่าสนใจนะคะน้องก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ๆกันเลยนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะส่วนน่าสนใจเอาไปเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะคะสนใจรายการไหนนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่28นะคะรายการที่28นะคะต่อมารายการที่29รายการที่29นะคะเป็นพระสมเด็จปางสายญาตินะคะบางขุนพรหมนะคะพี่ๆค่ะเป็นบางขุนพรหมนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะติดต่อน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมปางสายญาตินะคะ สวยๆแบบนี้นะคะเอาไปเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่29แล้วนะคะ ต่อมารายการที่30รายการที่30เป็นพระปิดตาของหลวงพ่อคงวัดบางแสนะคะพี่ๆพระปิดตาหลวงพ่อคงวัดบางแสนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะติดต่อกันได้เลย สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเป็นหลวงพ่อคงวัดบางแสนะคะเก่าๆแบบนี้พระปิดตานะคะ นี่นะคะมีคราบความเก่าขององค์พระด้วยนะคะพี่ๆค่ะมีคราบความเก่าขององค์พระด้วยนะคะสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะต่อมารายการสุดท้ายและท้ายสุดวันนี้นะคะพี่ๆรายการสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะเป็น ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่31 รายการนี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายสุดของวันนี้นะคะ ขุนแผนเคลือบวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ มาพร้อมกรอบกันน้ำให้พี่ๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ น้องนิชาพาบ้านนะคะ สนใจติดต่อหรือ add ไลน์นะคะ 0979924572 นะคะ add ไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ ถ้า add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมาหาน้องก่อนก็ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะคะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 76 นะคะ รายการละ 150 บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะ น้องก็ขอกราบลาพี่ไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ